สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ซุปแตง หรือแตงกวานิชา หัวหน้าทีม บี ที่ปรึกษาการขาย Ford พระประแดง ก่อนที่จะมาเป็นแตงวันนี้ แตงผ่านอะไรมาบ้าง พาไปรู้จักกับแตงในคลิปนี้แบบรวดเร็ว แตงชอบทำงานเกี่ยวกับบริการลูกค้า จนได้มาพบกับอาชีพหนึ่ง นั่นก็คืออาชีพเซลล์ขายรถนั่นเอง โดยเริ่มต้นแบรนด์แรกจากแบรนด์โตโยต้า ได้ทำกิจกรรมได้เรียนรู้งาน การปิดการขายลูกค้า การทำให้ลูกค้าเชื่อมั่น รับจองส่งมอบ ทั้งในโชว์รูม ต่างสาขา และถึงบ้านลูกค้าที่ต่างจังหวัด ตอนนั้นบ้าระห่ำขายขายขายอย่างเดียว จนยอดขายสะสมรวมเกือบ สองร้อย คัน ในระยะเวลา สอง ปีกว่าๆ และแล้ววันหนึ่งก็อยากออกจาก safe zone ระหว่างที่กำลังคิดว่าจะไปแบรนด์ไหนดี ก็มีผู้ใหญ่ชวนให้มาเป็นหัวหน้าทีมขาย ดูแลน้องๆเซลล์ ได้สอนน้องๆที่ไม่เคยขายรถมาก่อน ให้ขายรถเป็น ช่วยน้องๆปิดการขาย น้องๆได้ยอด เราก็ดีใจไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญแตงก็ยังไม่ทิ้งการขายของตัวเองค่ะ หาลูกค้าของตัวเอง โพสต์ทางช่องทางต่างๆเหมือนเดิม มีความสุขทุกครั้งที่ลูกค้ามารับรถ ยิ้มแย้มกับครอบครัวกลับไป และมาซื้อซ้ำหรือบอกต่อ การขายทางช่องทางออนไลน์ เราก็ต้องเน้นคอนเทนต์ให้น่าสนใจ แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ก็ชวนน้องๆเล่นแบบในคลิปนี้เลยค่ะ นี่คือช่องทาง YouTube ค่ะ ที่แตงอัดคลิปรีวิวรถ ชื่อช่อง Ford by ซุปแตงภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนนี้คือช่องทาง TikTok เน้นคอนเทนต์ เต้น เพลงฮิตๆ เกาะกระแสค่ะ ถ้าลูกค้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ได้รู้จักตัวตนของแตง ให้แตงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้านะคะ สนใจออกรถกับแตงทักเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ อยู่กับแตงที่ Ford พระประแดงเหมือนเดิมนะคะ นี่เบอร์ติดต่อแตงนะคะ ถ้าสนใจรถ Ford อยู่โทรได้เลยนะ วันนี้แตงอยู่กับรถ DBL Sport หก เอ ที ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้สีดำค่ะ อันนี้แต่งเรียบร้อยเตรียมส่งมอบแล้วค่ะ อันนี้เรามาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมด้านหลังด้วยนะคะ ว่าลูกค้าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเนาะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะ กระจังหน้าวิกเตอร์ค่ะ F O R D ค่ะ ไฟสิวสีส้มแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีแถบสีน้ำเงินแดงนะคะกำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ แบบสไตล์ยุโรปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดอะคริลิกฝากระโปรงหน้านะคะ เรียบร้อยค่ะ กันชนหน้าค่ะ นี่ค่ะ เป็นรุ่นวิกเตอร์นะคะ หน้าแคร้งจะเป็นสีเทาเงินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดกันชนหน้านะคะ เห็นขอบเขาไหมคะ เนียนมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสีดำเงานะคะ เป็นยางกันน้ำด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวที่จะแบบน้ำรั่วซึมใดๆเลยนะคะ อ่า ติดครอบไฟหน้าเรียบร้อยค่ะ มีโลโก้ Ranger สีแดงด้วยแบบนี้ค่ะ มาต่อกันที่คิ้วล้อค่ะ ได้เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบฉบับของเจ้าวิกเตอร์เขาเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะคะ นี่มีตีแผ่นเพจวิกเตอร์ด้วยค่ะ มาค่ะ ต่อในส่วนของล้อนะคะ อ่ะ อันนี้ลายเขากวางนะคะ อ่า เป็นลายนิยมเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ สีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับยางตัวฮิตตัวดังเหมือนกันค่ะ ตัวนิยมเลยนะคะ ตัวซูแม็กค่ะ หน้ายาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ คันนี้ นี่ค่ะ เบ้ามือจับค่ะ ติดให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ มีโลโก้สีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ สีดำด้านนะคะ ติดราวหลังคาด้วยนะคะ นี่ราวหลังคาสีดำด้านค่ะ นี่ค่ะ roll bar ค่ะของ Wildtrak นะคะ อันนี้เป็นงานเทียบนะคะ เหมือนมากๆเนียนมากๆนะคะ เหมือนรุ่น Wildtrak เลยนะคะ อ่าถ้าลูกค้านะคะสนใจรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส รุ่นสปอร์ตนะคะ ก็สามารถติดตั้ง roll bar Wildtrak ได้เพิ่มเติมแบบนี้เลยนะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าติด roller ไฟฟ้าด้วยค่ะ อันนี้ของศูนย์เลยนะคะ นี่ค่ะ ปุ่มเปิดปิดนะคะ กดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ สไลด์เปิดสไลด์ปิดค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบดีไซน์นะคะ ของชุดแต่งตัวนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ หล่อลงตัวสุดๆเลยค่ะ ติดได้หมดเลยนะคะ ทั้งกระบะแล้วก็เอเวอเรสต์เลยนะคะสำหรับเจ้าวิกเตอร์นะคะ คันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะสำหรับ DBL Sport นะคะ ตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโช้คอัพ monotube นะคะ แล้วก็ออปชันเขาจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Wireless Charger นะคะ ระบบ Cruise Control นะคะ กดปุ่ม Start นะคะ Smart Key นะคะ แล้วตอนนี้โปรโมชั่นของเขาน่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมฟรีชุดแต่งไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจอยู่นะคะ สามารถทักนี่ค่ะ คิว อาร์ Code ไลน์นี้มาได้เลย หรือว่าโทรด่วนได้เลยนะคะ อ่าอย่าลืมกด Subscribe ให้แตงด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย